สวัสดีครับ นะครับ นี่ก็มาเปิดคลิปอยู่นะครับ พากันไปยกยอ ยอกุ้งครับ ยอกุ้ง ยอปลานะครับ เลยตามบ่อเฮาคือเก่านะครับ แต่เป็นเส้นทางที่เฮาไปนะครับ ก็บรรยากาศคือเก่า ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้ออยู่บ่อนะครับ ช่วงนี้ก็สิใช้เวลาขี่รถเดินทางไปสักพักหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปพ้อกันอยู่บ่อทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางที่เฮาสิไปเนาะ ประมาณนี้ครับ เสื้อหลุด เสื้อหลุดพี่เอ้ย ฝนมันตกนะครับ ฝนมันตก เบิ่งเส้นทางเฮาครับ มียอกุ้งนะครับ ยอกุ้ง ยอปลาคือเก่า ไป ไปพ้อกันครับ ครับ มาฮอดหม่องแล้วครับ นี่ครับ บ่อที่เคยมาหากินบ่อยๆ นะครับ อ่ะ หอย ไป เล่นน้ำ เออ มื้อนี้มีคนมาบ่ เบิ่งครับบรรยากาศ มีคนมาบ่มื้อนี้ บ่มีเนาะ โอ้ แต่เพิ่นใส่ตะข่ายไว้ เฮาสิยกจั่งใดน้อบาดนี้นะ เดี๋ยวยอกุ้งเฮาก็สิลงนี่ครับ คือเก่า ครับ ตอนนี้ยอกุ้งเฮาก็ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ลงไปสองหลังครับ ใส่หัวอาหารล่อนะครับ นี่เป็นหัวอาหารที่เฮาผสมแล้วนะครับ นะครับ ง่ายๆ ครับ มีลำแล้วก็หมากปิ่น เหยื่อหมักเฮาปกตินะครับ ล่อไว้ถ้าล่อกุ้ง จะถามว่าเบิ่งนำกันครับ สองหลัง หลังนั้นยังบ่ทันได้ลงครับ หลังนั้นเป็นยอปลาเนาะครับ ยอ 8 ศอก 5 เซนครับ 5 เซน 8 ศอก เฮายังบ่ทันได้ลงเนาะ เพราะว่าเฮาลงบ่ได้ครับ เพราะว่ามันมีตะข่าย เพิ่นลงตะข่ายไว้เนาะ โอ้ ทางพุ้นก็ตะข่ายครับ รอบบ่อเลย เพิ่นมาลงตะข่าย เฮาก็ลงเหยาะปลาบ่ได้นะครับ ย่างมาเบิ่งฝั่งทางนี้ครับ ว่ามันมีไง นี่บ่ นี่ ผู้ใดมาลืมมุ้งไว้ โอ้ เพิ่นมาลืมมุ้งไว้ครับ โอ้ เพิ่นลงตะข่ายไว้นะครับ ลงตะข่ายไว้ เฮาก็สิมายกยอครับ ยามแลงมันกิน มันถืกดี เพิ่นมาลงอันนี้ไว้นะครับ เห็นไม้ปักอยู่นี่ ยอปลาเฮาคือสิลงบ่ได้หรอกครับ บ่อกว้างเด้อครับ เพราะว่ามัน เพิ่นมาลงตะข่ายไว้ครับ ส่วนยอเฮามา มันก็สิเป็นการทับถมของเพิ่นนะครับ เพิ่นสิมาว่าเฮาได้นะครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ โอ้ย อื้อหือ พี่น้องเอ้ย บาดแรก กุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลาครับเบิ่ง โอเค โอเคดิ มีแต่กุ้ง บ่มีปลา โอ้ บักหอยมันก็ใส่ขึ้นหลายเลยครับ มาครับ กินข้าวช่วงที่เฮารอครับ หากินข้าว กินข้าวช่วงเฮากินข้าวรอก่อน มาครับ มา กินข้าวนำกันครับ ข้าวปลา กินข้างหนองนี่พี่น้อง นี่ กินข้างหนองนี่ครับ เห็นบ่ บรรยากาศดีคัก มา กินอยู่ข้างหนอง ยำบักม่วง ง่ายๆ ครับ มาครับ ก็เล่นน้ำ เสียงจักจั่นฮ้อง เดี๋ยวบรรยากาศครับ นะครับ อืดไหววะ โอ้ ปลาพี่น้อง ปลา ปื้ย ปลาไหม โอ้ ปลา ปลา ปลาไหม หลายครับ กุ้งอยู่เทิงครับ สั่นกุ้งออกมา ปลาทั้งกุ้ง นี่ แต่ละบาทครับ ปลาบักหลายเลย ก็จะไปใส่บ่อครับ ใส่บ่อนี่คักขนาดเลยนี่ หลังพุ้น ไปเบิ่งหลังพุ้นครับ หมานนี่หมานกุ้งครับ อันนี้กุ้งหลาย ป๊าด กุ้ง กุ้ง มีแต่กุ้ง กุ้งหลาย นี่หมานกุ้งครับ หมานกุ้ง ใส่ครับ แต่ละเทื่อ กุ้ง มาหน่อย ไปต้อม น้ำตรงนี้มันแห้งแล้วครับ ปกติตอนมาน้ำไม่ไหลพี่ น้ำมันล้นพี่ครับ น้ำมันล้นพี่ ไปพู้น น้ำมันแห้งแล้วครับ ข้างในมันจะมีอยู่บ่อหนึ่งนะครับ ปกติหม่องนี้น้ำมันไหลผ่านครับ โอ้ มันแล้งคุณว่า น้ำมันทั้งพี่ครับ น้ำมันแห้งแล้วนะครับ น้ำมันขาดตอนแล้ว ปกติปลามันนี่ลอยไปลอยมานะครับ มาทางนี้นะครับ มันจะมีอีกบ่อหนึ่ง เฮาต้องไปเข้าฝั่งทางพุ่นเนาะครับ โอ้ย ปลาพี่น้องเลยครับ น้ำมันขาดวังแล้วครับ โอ้ น้ำเพิ่นขาดวังแล้ว น้ำมันลงหลายกว่าเก่า ทางพู้น เดี๋ยวขึ้นไป ต้มมาทางพี่วะ ขึ้นไปทางเทิงครับ โอ้ มันมากางดางอยู่นี่ครับ ตัวเอียงพุ่น เหลืองๆ พุ่น อ๋อ คนเนาะ มากางดาง ทางพี่ หากินกันครับ น้ำขาดวังแล้วครับ มันมาใส่มองคือกันเนาะ ไป ลุ้นเบิ่งนำกันอีกครับ เอาก่อน มันโดดขึ้นมาเองนี่ หาหน้าตักก่อน มื่นเด้อ มันบ้านพะยกครับ เร็วๆ ปลาออก หลายคือเก่าครับ หลายคือเก่า โอ้ กุ้งอยู่เทิง เห็นบ่พี่น้อง เห็นกุ้งบ่ ปลิวนำลมครับ หลายคือเก่าครับ พร้อม ได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ ได้เยอะปะ
ไม่รู้เยอะไม่เยอะ ไม่ได้เปิดดูครับ ได้ปลามาตัวหนึ่ง
เหรอ
อ๋อ เนี่ย เนี่ย
อื้อหือ นี่มีแต่กุ้งครับ มีแต่กุ้งเด้อพี่น้อง นะครับ อ่อนโอ้ย พี่น้องนี่ เอาคือเก่า พร้อม พร้อม พอแล้ว โอเคเลยทีเดียว วังลมเด้ บาดนี้บ่ค่อยติด มันถืกดูหลายครับ ตะกุ้งบาดนี้ มา มานี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นกุ้งบ่ ไป ส่วนมากอันนี้หลังนี่จะเป็นกุ้งครับ เพราะว่าไอ้ตัวมันขาว โอ้ ใหญ่หม่องไรวะก็ ช่วงแลงๆ ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคัดปลาน้อยออก นี่คือปลา เป็นปลานิลนะครับเด้อ นี่ เดี๋ยวเราก็สิปล่อยครับ ปล่อยคืน ว่าเอา เราเอาแตะกุ้งครับ ตัวน้อง ปล่อยให้มันใหญ่ครับ ปล่อยให้มันใหญ่ นี่สิมาเอาใหม่